สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับเจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel 16895 ตัวเลขพารวยนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านเนาะในงวดที่แล้วแอดไม่ได้ลงตัวเลขให้นะครับ ใครติดตามทางเพจ ทิดจันปันสุขปันโชค ก็ ร่ำรวยกันไปเนาะท่านที่ จะเข้าไปติดตามทางเพจก็พิมพ์คำว่าทิดจันปันสุขปันโชคก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าบางทีแอดไม่มีเวลาที่จะ ลง YouTube ให้ด้วยภารกิจเนาะเอาเป็นว่างวดนี้ มีเวลานิดนึงเดี๋ยว สรุปให้เลยนะครับ2ตัวบน3ตัวบน คัดในคลิปเดียวเลยเนาะ เผื่อไม่มีเวลา <coughs> เหมือนงวดที่แล้ว ต้องขออภัยสมาชิกจริงๆนะครับ ก่อนอื่นฝากคำเตือนสักนิดนึงนะเป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไปจงใช้วิจารณญาณการรับชมชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าแอดก็ มาด้วยใจให้ด้วย เขาเรียกว่าให้จากใจจริงๆเนาะไม่มีสร้างรายได้อะไรทั้งสิ้นนะ มาดู110หน่วย งวดนี้แอดขอใช้สูตร110หน่วย ชุดเดียวเลยสูตรเดียวเลยเนาะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย งวดที่แล้ว3สูตรหลัก10ก็ชนกันที่เลข8เนาะ ได้8118พอสมควรนะ แล้วก็ งวดนี้หลักร้อย ได้ตัวเดิมนะ901248งวดที่แล้วเข้า4งวดนี้จะเข้า4อีกไหม นะ งวดนี้หลัก10 012378หลักหน่วย012568จับชุด นะ จับชุดก็ได้ตรงๆเยอะพอสมควรนะ แต่ว่าแอดจะใช้ คัดจาก10หน่วยบนคัดเด่น10หน่วยบน สูตรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะใช้6สูตรสูตร5ตัวสูตร4ตัวทั้งหมด6สูตร1 2 3 4 5 6จะมองเห็นได้ว่าตัวชนที่เลข5นะ10หน่วยบนแต่ไม่การันตี ว่า5จะมานะเพียงแต่ว่าชนทั้งหมดเนี่ยชนเลข5ถ้า5ไม่มาก็จะมาได้08 28 58นะ ถ้า5ไม่มานะครับสมมติว่าแถวเนี้ย5ถ้า5ไม่มาก็08กับ28เท่านั้นเองนะ แต่ถ้า5มาก็จะ50 5 1 5 2 5 3 5 7 5นี้ เดี๋ยวดูอีกทีว่ามัน ที่1881เนี่ยก็มี อาจจะ ตัวเดิมก็มาได้นะ75เหมือนกันเพียงแต่ว่าใช้แต้มตัดเนี่ยมันจะไม่มีแต้ม2แล้วก็แต้ม9งวดที่แล้วมาแต้ม9เนาะ วันนี้ไม่น่ามาแต้ม9แล้ว เพราะว่าสูตร แต้ม2ตัวบนของเราไม่มีแต้ม9ก็ใช้10หน่วยบนคัด ก็เท่าอยู่ในวงกลมนะ นี่ อยู่ในวงกลม แต่ถ้าใช้ แต้มก็จะเป็นแต้มสีเหลืองเพิ่มมา แต้มสีเหลืองสีเขียวเพิ่มมา จะตัวนี้ก็ถือว่าตัดไป เพราะว่า ไม่เข้าแต้ม นะ ไม่เข้าแต้มก็จะเหลือ0 5 1 5 2 5 3 5 8 5 8 2 2 8 8 0 0 8นี่ นะอันนี้จับตรงๆแล้ว อ่ะ ทีนี้ <coughs> ทั้งหมดนี้ ตัวที่เข้าแต้มมาจับ ใส่หลักร้อยนะครับใส่หลักร้อย แล้วก็ใส่ แต้ม3ตัวบนงวดที่แล้ว แต้ม3ตัวบน ก็มาเพียงแต่ว่า แอดเขียนไว้ ว่าจะลงให้ไม่มีเวลาสักทีเนาะ เอาเป็นงวดนี้เอา ให้ชัดเลย ก็จับ <coughs> ไว้ทั้งหมดเนี่ย26ชุดตรงนะ อันนี้คือเข้าแต้มแต้ม4แต้ม7แต้ม8แต้ม9นะวันนี้แต้ม3ตัวบนนะครับเพียงแต่ว่าที่วงกลมไว้ตรงนี้เนี่ย ก็ใช้เด่นบนของเรา ทั้งหมด10สูตรแต่ว่าแอดคัดมาแค่6สูตร10สูตรไม่พลาดเลยงวดที่แล้ว งวดนี้เอาแค่6สูตรพอนะ6สูตรก็รู้สึกว่าตัวเลขก็จะเหลือน้อยตัวละ เพราะว่าตัวเลขดูแล้วได้เด่นบนจะมีตัวเลขต่ำๆทั้งนั้นเลยนะ0 1 2 3 4 5อะไรประมาณนี้ นะ ก็ เมื่อจับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย คัดด้วยแต้มเนี่ย26ชุดแต่เมื่อคัดด้วยเด่นบนนะ ก็จะเหลืออยู่6ชุดตรงๆเท่านั้นเองนะ ก็จะได้025 035 205เนี่ย482 428แล้วก็405น่าสนใจก็คือ หลักร้อย ถ้าดูจากตรงนี้นี่ก็จะเหลือ4เหลือ2เหลือ0นะ แต่ว่าถ้าสมมุติถ้าสูตรเด่นบนเราไม่พลาดแล้วทั้งหมดทั้งมวลไม่พลาด2ตัวบนก็จะเหลือ05 35 25 28 82ก็เลยเป็นที่มาของจับไว้ตรงนี้เลย ตัวแดงๆนี้นะ สรุปก็คือ น่าสนใจก็คือ25 35 28 05 82ตรงๆนะแล้วก็3ตัวตรงก็025 205 035 405 482 428มาลุ้นกันว่า3ตัวบน2ตัวบนของเราจะมาไหม นะครับในงวดประจำวันที่16 เมษายน 2567 นะครับก็ขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนวันนี้สวัสดีทุกท่านนะสวัสดีครับ